ครับขณะนี้นะครับ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีนะครับ ตำบลองครักษ์ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ใช้เครื่องจักรกลนะครับ เก็บวัชพืชนะครับ บริเวณหน้าประตูน้ำนะครับ ยางมณีนะครับ โดยเฉพาะเราเรียกกันว่าผักตบชวานะครับ หรือผักปอดนะครับ ซึ่งจะทำให้บริเวณประตูน้ำนะครับ และบริเวณด้านหน้านะครับ จะทำให้น้ำนั้น ไหลได้สะดวกนะครับ ครับที่ลำเลียงมานะครับลำเลียงมาขึ้นมาบนสายพานนะครับ แล้วด้านนี้ก็ ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะ ลงไปที่ท้ายรถบรรทุกนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ เป็นการทำปุ๋ยหมัก เพื่อให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ ข่าวสดเอกราชนิวส์รายงาน